สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้อยู่ในงานซุปเปอร์บิ๊กแห่งปีกับงานเปิดวิกบิ๊กสามค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะอยากก็มีกองทัพนักแสดงและผู้จัดกว่า ห้าสิบ ชีวิตค่ะ พร้อมละครเด็ดๆอีกกว่า สิบสาม เรื่องค่ะ แต่ว่าจะมีละครเรื่องไหนแล้วก็เด็ดขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องตามไปชมกันค่ะ
นำทีมพระเอกนางเอกแถวหน้าตบเท้าพาเหรดกันมาล้นงานเลยล่ะค่ะกับโปรแกรมพิเศษละครเด็ดในครึ่งปีหลังของช่องสามในงานเปิดวิกบิ๊กสาม Be With You โดยเจ้าของวิกบอสใหญ่คุณประวิตร มาลีนนท์ค่ะงานนี้พระเอกรุ่นเทพพี่นกฉัตรชัยควงสี่เมียเลิฟพี่นกจริยาจอเรลนีน้ำพึ่งณัฐริกาและสาวกิฟซี่พร้อมลูกรักอันวิทยามาเปิดตัวกับละครพีเรียดดราม่าเข้มข้นมงกุฎดอกส้มจากค่ายบรอดคาสต์ค่ะ
ค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับ เพราะว่า มีคนเดียวก็ยุ่งอยู่แล้วนะครับก็มีสี่คนมันยิ่งยุ่งเข้าไปใหญ่อะครับ
ตอนทุกซีนต้องบอกว่าเป็นซีนอารมณ์เยอะมากนะพี่น้องเนาะเราต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของแบบด้วยความคิดดูว่าผู้หญิงอยู่กันสี่คนอ่ะแล้วคือแย่งผู้ชายคนเดียวกันอ่ะมันก็ต้องบอกว่าพยายามทำทุกวิถีทางเพราะฉะนั้นแบบว่าเรียกว่าเข้มข้นครบรสแน่นอนค่ะ
และละครพีเรียดแนวคลาสสิกวานิดาที่หนุ่มติ๊กเจษฎาพรคืนจอมาจับคู่กับสาวหวานเปรี้ยวซ่าสู้คนแอฟทักษอรปะทะจอยเรลนีจากค่ายละครไทยของพี่ดาหทัยรัก
อย่างเลยทุกอย่างที่เป็นเสน่ห์ของละครไทยนะคะเป็นละครคลาสสิกที่แบบทุกคนต้องแบบว่าติดใจกับเนื้อเรื่องอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าคราวนี้เรามาดูกันว่าเวอร์ชั่นของเราเนี่ยปี สองพันสิบ เนี่ยวานิดาจะเป็นยังไง
ที่สำคัญเรามีพระเอกพี่ติ๊กด้วย
ส่วนค่ายผู้จัดอารมณ์ดีพี่กอบสุขกับสาวอุ๊พัชนีส่งละครเพลงแนวลูกทุ่งบ้านนาสุดฮิตไอ้ขาวปอทฤษฎีมาหวานกับน้องทองกวาวจ้าจิตภาในมนรักลูกทุ่งและบูย้อนยุคแบบเล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องพี่กอบในเจ็ดประจันบานค่ะ
อันนี้ต้องดูนะคะ มันเป็นความยิ่งใหญ่ค่ะ ทั้งฉากทั้งผู้แสดง โอฉากอลังมากเลย มีทั้งฉากเรือดำน้ำมีทั้งฉากค่าย ญี่ปุ่นโดนถล่มกัน ถ้าถามฉากใหญ่ตอบไม่ได้ ถ้าถามฉากเล็กมีกี่ฉากตอบได้ค่ะ
อันของแม่เขาค่อนข้างจะเป็นบู๊ตลกสนุกสนุกของเราก็จะเป็นรักโรแมนติกแล้วก็มีตลกปนเข้ามาให้ไม่เบื่อค่ะ
มีเพลงครับมีบรรยากาศ ท้องทุ่งผมว่าห้ามพลาดดีกว่าครับ
ค่าย Quiz and Quest มากับละครบู๊กระหน่ำรักระหว่างรบศิลาพัชระดวงใจนักรบที่เจ้าชายนักบู๊อย่างพี่หนุ่มสอนรามเขาการันตีว่าเหนือชั้นมันหยดเลยล่ะค่ะ
ละครเรื่องนี้เป็นละครสงครามนะครับใครที่ชอบละครบู๊อยู่ผิดหวังแน่ๆครับเพราะว่าเราทำละครสงครามให้ดูกันนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการบู๊ก็ไม่น่าจะผิดหวังแล้วก็น่าจะเป็นการบู๊ที่มีเรื่องของความรักเข้าไปผสมด้วยนะครับเป็นรักที่เกิดในระหว่างรบ
ละครเราต้องยิ่งใหญ่มากค่ะแล้วก็จะเป็นละครที่นอกจากจะมีเรื่องความรักน่ารักน่ารักแล้วนะคะยังแฝงไปด้วยความสามัคคีนะคะของคนในแผ่นดินเดียวกันแล้วก็ยังมีเรื่องที่ว่าการสู้รบนะคะที่รับรองว่าดูแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายยังไงก็ต้องชอบแน่นอนค่ะ
และที่เรียกเสียงกรี๊ดได้สนั่นก็ต้องการเปิดตัวของขวัญใจคุณสาวๆพี่ Poh Natthawut Skidjai ที่มาปะทะกับพระเอกนายกอ้ำอธิชาติและสาวเบนซ์พรชิตากับก้อยรัชวินในละครบู๊แหวกแนวคู่เดือดจากค่ายทีวีซีน
โอ้อยู่กับอ้ำพี่มีความสุขมากนะพี่จะบอกให้ พี่ได้เห็นตัวตนที่แท้จริงว่าผิวพี่เนี่ยมัน
ว่ามันเหมือนแบบทางม้าลายป่ะคะ
ครับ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  คือผมผมบอกจริงๆว่าผมไม่เคยคิดเลยว่าอ้ำอธิชาติจะเป็นคนขี้เล่นขนาดนี้คือหมายความว่า คือคือครั้งแรกก็นึกว่าเขาเป็นคนนิ่งๆเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่บอกว่าเป็นคนตลกมากแล้วขี้อำขี้แกล้งแถมยังแนะนำอะไรมาให้ผมเยอะแยะไปหมดวิตามงวิตามินอะไรวุ่นวายหมดขอบคุณอ้ำมากตอนนี้พี่หน้าตาดีขึ้นมากเลยทีเดียวเพราะอ้ำ
ก็จริงๆอยากให้ติดตามกันค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือนักแสดงสี่คนรวมถึงอาเอกสรพงษ์นะคะ ก็เรียกว่าน่าจะเรียกคนดูได้เยอะเหมือนกัน แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวเรื่องความรักกันความปองดองซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยก็อยากให้ติดตามค่ะ
เรื่องของ Unseen Thailand ด้วยจะได้ไปเที่ยวกันเยอะๆค่ะ
แล้วเจอกันครับคู่เดือดครับ
ส่วนพระเอกคิวทองพี่เคนธีรเดชขอควบสองกับละครบู๊รหัสทรชนจากค่ายยูมาปะทะนักฆ่าสาวสวยชมพู่อารยาและชีวิตหลังแต่งงานสุดวุ่นกับคู่ขวัญสุดกรี๊ดสาวแอนทองประสมใน สามร้อยหกสิบห้า วันแห่งรักของผู้จัดนกจริยาค่ะ ส่วนหนุ่มออยธนาควงสองสาวน้องลิเดียกับแอรินมาฝากตัวในละครระบำดวงดาวของค่ายโพลีพลัสก่อนจะไปปะทะกับนางเอกแอ๊บแบ๊วพลอยเชอร์มานต่อในจอค่ะ
ฝากเรื่องระบำดวงดาวด้วยนะคะ ก็เป็นละครเรื่องแรกของเดย์เลย ก็พยายามเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ แสดงเป็นไงก็ต้องมาติดตามดูค่ะ รับรองว่ามันแล้วก็แรงค่ะ
และซีรีส์ภาคต่อกับอภิมหาโปรเจกต์แห่งปีสี่หัวใจแห่งขุนเขากับละครสี่เรื่องสี่รสกับการแท็กทีมของสี่ผู้จัดทั้งจ๋ายศนีพี่แหม่มทิติมาพี่คิงสมจริงและพี่แดงธัญญาในละครธาราหิมาลัยดวงใจอัคนีปัตภีเล่